สวัสดีครับ วันนี้ซิลล่าพาดูบอล มีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ เอเวอร์ตันจุก โดนตัด 10 แต้ม ฐานผิดกฎการเงิน เอเวอร์ตันสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดนหัก 10 คะแนน หลังจากถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานละเมิดกฎการเงิน Financial Fair Play รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ ตลอด 3 ซีซั่นที่ผ่านมา ทอฟฟี่สีน้ำเงิน ต้องประสบปัญหาการขาดทุนอย่างหนัก โดยมีผลประกอบการที่ขาดทุนอย่างหนักรวมถึง 371.8 ล้านปอนด์หรือประมาณ 16,359 ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่เกินกว่าพรีเมียร์ลีกกำหนดไว้ที่ 105 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,625 ล้านบาท พรีเมียร์ลีกเห็นควรให้มีการลงโทษ ฐานละเมิดกฎการเงิน ว่าด้วยเรื่องการบริหารจัดการสถานะทางการเงินของสโมสรให้มั่นคง ก่อนที่จะมีการตัดสินให้ตัด 10 คะแนนในที่สุด ขณะที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินแถลงทันทีหลังทราบผลบทลงโทษ โดยเปิดเผยว่าทั้งรู้สึกช็อกและผิดหวังต่อคำตัดสินจากคณะกรรมการพรีเมียร์ลีก รวมทั้งจะทำการยื่นเรื่องอุทธรณ์โทษต่อไปอย่างแน่นอน หลังเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรม จากการโดนตัดแต้มในครั้งนี้ทำให้เอเวอร์ตันที่ลงเล่นไปแล้ว 12 นัด มี 14 คะแนน ต้องเหลือเพียง 4 คะแนนเท่านั้น และร่วงจากอันดับที่ 14 ตกลงไปอยู่อันดับที่ 19 มีแต้มเท่ากับเบิร์นลี่ ทีมอันดับสุดท้าย แต่ท็อฟฟี่สีน้ำเงิน มีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า การดิ้นรนหนีตกชั้น ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเพียงเรื่องเดียวสำหรับสาวกท็อฟฟี่เมน เพราะอีกเรื่องที่พวกเขาต้องเตรียมรับแรงกระแทกก็คือ ผู้เล่นระดับสตาร์ของทีมที่มีความเป็นไปได้สูงที่จะทิ้งทีมของกุนซือชอนไดรท์ช่วงตลาดนักเตะเปิดรอบ 2 ในเดือนมกราคมนี้ ซึ่งคาดว่านักเตะที่จะย้ายออกจากทีมมีจำนวน 5 คน ดังนี้ คนแรก โดมินิก คาเวิร์ตลูวินสำหรับคาเวิร์ตลูวิน แม้จะมีอาการบาดเจ็บรบกวนมาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ตาม แต่หัวหอกทีมชาติอังกฤษวัย 26 ปี ถือเป็นดาวยิงที่มีศักยภาพสูง โดยยิงไปแล้ว 50 ประตู จากการลงเล่น 190 เกม ในลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีให้กับต้นสังกัด โดยเจ้าตัวมีสัญญาอยู่ในถิ่นกูดิสันพาร์คจนถึงปี 2025 แน่นอนว่ามีหลายทีมสนใจอยากใช้บริการเขา เช่นปืนใหญ่อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าที่ต้องการกองหน้าตัวจบสกอร์ไว้คอยล่าตาข่าย ไปเสริมทัพเพื่อลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ ขณะเดียวกัน ทีมหมาป่าโรม่าของมูรินโญ่ก็จับต้องสถานการณ์ของนักเตะด้วยเช่นกัน คนที่ 2 จอร์แดนปิกฟอร์ดนายทวารมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษ อยู่เฝ้าเสาในถิ่นกูดิสันพาร์คนับตั้งแต่ปี 2017 และมีข่าวพัวพันกับทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโกวัย 29 ปี มีตัวเลือกมากมายหากเขาตัดสินใจแยกทางกับเอเวอร์ตัน แต่กระนั้นสโมสรต้องจ่ายค่าตัวของปิกฟอร์ดที่ค่อนข้างสูง หลังจากนักเตะเพิ่งขยายสัญญาฉบับใหม่ จนถึงปี 2027 เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา คนที่ 3 อามาดู โอนาน่า กองกลางทีมชาติเบลเยียม เป็นหนึ่งในนักเตะตัวหลักที่ชอนไดร้ขาดไม่ได้เลย โดยเซ็นสัญญากับสโมสรเป็นเวลา 5 ปี เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2022 โดยผลงานของโอนาน่าต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆ และนั่นทำให้เขาตกเป็นข่าวกับทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรืออาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งอยากได้ตัวนักเตะไปร่วมคุมแผงมิดฟิลด์ให้กับทีม คนที่ 4 เจมส์ ทาคอฟสกี้ นี่คือหนึ่งในนักเตะที่ชอนไดร้เชื่อมั่นในศักยภาพอย่างมาก และเป็นผู้เล่นตัวหลักในแนวรับของทีม โดยดาวเตะดีกรีทีมชาติอังกฤษวัย 30 ปีมีประสบการณ์สูง และแน่นอนว่าหากทีมไหนได้ตัวเขาไปร่วมทีม ก็ถือเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว โดยนักเตะเซ็นสัญญามาจากเบิร์นลีย์เมื่อปี 2022 และมีสัญญาจนถึงปี 2026 คนที่ 5 วิตาลี มิโคเลนโก แบ็กซ้ายชาวยูเครนวัย 24 ปี ย้ายมาเล่นกับเอเวอร์ตันเมื่อเดือนมกราคมปี 2022 และเซ็นสัญญากับทีม 4 ปีครึ่ง โดยเขากลายเป็นขวัญใจของสาวกทอฟฟี่สีน้ำเงินอย่างรวดเร็ว เนื่องจากทำผลงานให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยม และเป็นกำลังสำคัญในแผงแนวรับของเอเวอร์ตันมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหากเอเวอร์ตันต้องการขายเขาออกไป จะต้องได้ค่าตัวที่เหมาะสม เนื่องจากสโมสรจำเป็นต้องระดมทุนเอาไว้ หากทีมต้องร่วงตกชั้นลงไปเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพ สำหรับคนที่เป็นแฟนของทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน ก็คงต้องลุ้นและเอาใจช่วย ให้ทีมสามารถฟันฝ่าวิกฤตนี้ และเดินหน้าเก็บชัยชนะ เพื่อดิ้นรนให้อยู่รอดในการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกได้ต่อไป ทั้งหมดคือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ